เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม เช่น กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ลงพื้นที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอล อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและสาเหตุไฟไหม้โรงงาน โดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า กระทรวงยุติธรรมได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุนี้ ซึ่งบางส่วนเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนไว้แล้วกว่า 1,000 คน เบื้องต้นพบบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณ 750 หลังคาเรือน รถยนต์จำนวน 125 คัน รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้จำนวน 1 คน และบาดเจ็บอีก 45 คน ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รับรายงานจากยุติธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ เพราะยังมีการขนย้ายสารเคมีที่เป็นอันตรายอยู่ ส่วนในทางการช่วยเหลือ วันนี้ได้ประสานเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เข้ารับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม ในบริเวณศูนย์วัดกิ่งแก้ว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ DSI ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชน ให้ช่วยเหลือเรื่องการเยียวยาผลกระทบ เนื่องจากทราบว่าบริษัทดังกล่าวทำประกันบุคคลภายนอกไว้เพียง 20 ล้านบาท แต่จากการประเมินความเสียหายพบว่ามูลค่าความเสียหายอาจเกินกว่า 400 ล้านบาท เบื้องต้นจึงมีการนัดหมายผู้บริหารของบริษัท เพื่อมาร่วมการเจรจาเรื่องเกี่ยวกับการชดใช้เยียวยาค่าเสียหาย เพราะจากเหตุการณ์นี้ความเสียหายไม่ได้เกิดกับแค่ทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทั้งนี้หากบริษัทไม่สามารถชดใช้เงินตามจำนวนที่เหมาะสมได้ ภาครัฐสามารถเป็นตัวแทนในการยื่นเรื่องฟ้องร้อง เพื่อเรียกค่าเสียหายให้กับชาวบ้านได้ทันที